สบายดีกันเนาะมามื้อนี้ทำมาเฮ็ดย่างเต้าหู้เนาะมีมะเขือสีแดงสีเขียวเนาะเต้าหู้ แล้วก็ อันนี้ก็เต้าหู้เนาะมีสองชนิดเนาะเต้าหู้เนาะ อันนี้ก็เนื้อไก่เนาะบดเฮ็ดเรียบร้อย มาเฮ็ดกันเลยเนาะ เอาเนื้อหลายๆใส่รส อันนี้เต้าหู้ขาว เฮ็ดเอาไว้ย่างเนาะตรุษจีน อีกสองมื้อทางหน้า <laughs> เฮ็ดไว้ใส่ตู้เย็นเก็บไว้ก่อน อืมอันนี้เต้าหู้ตัวนี้เนาะ เหลืองเต้าหู้เหลือง เฮ็ดกับลูกสาวสองคนลูกสาวก็ย้านแต่เข้ากล้องลูกสาวก็ได้โอ้ยแต่แม่นคัก ให้แม่เข้าผู้เดียวบ่เป็นหยังดอกอันนี้ก็มะเขือเนาะ มะเขือตัวนี้เราก็ไปทอดก็ยามมันนึ่งเนาะทอดก่อนยามมันนึ่ง แล้วก็เอาเนื้อใส่เลยเนาะใส่อันมะเขือใส่ให้เต็ม เนื้อไก่เราก็บดเองเนาะ เนื้อไก่ก็บดก็บ่ยากเนาะ มีเกลือรสดีใส่แล้วก็มีอัน แป้งมันจะน้อยกระเทียมใส่เนาะ พริกไทย ผงปรุงรสใส่น้ำมันงา ฮากผักชีเนาะผักหอมป้อมบ้านเอิ้นฮากหอมป้อม เอาไปปั้นใส่กันเนาะ เอาเนื้อใส่หลายๆเต็มๆเลยปั้นให้กันมุนๆแล้วก็เอามาพักปลาไว้เนาะแล้วก็มาใส่ สวยๆงามๆ เต้าหู้เราก็แกะ ใส่เรียบร้อยแล้วก็มายัดใส่ไส้เลยเนาะ เอาเนื้อใส่หลายๆ มันจั่งแซ่บ